กะเพราสีหวานเวอร์
คุยสีปัดเงา เขานับถือเทพยังเนี่ย
คน
รวยรวยรวยช่างรวย ช่างรวย รับเหมาก่อสร้างไม่ทิ้งลูกค้า ทำงานดีเป็นสีแก่ พวกเราช่างรวยช่างรวยช่างรวย
ใส่เราไปใส่เราช่างรวย
เอ้า จูดเท่าอย่าง
อุ้ยไฟไหม้อะไร
มันมาเองมาเองมาเองอะนะดับหน่อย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 
อืมรับเราต้องรับ นะ เสียบยังไงก็ได้บ่ให้อันนี้ปักมือเอา ปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอ้ยังโอ้ยังแม่ต้องปล่อยเลย
ใหม่ไปเลยใช้เงินพอท้องกันเพื่อนกัน
เป็นบรรยากาศไหว้นะครับวันนี้วันไหว้ครับ
ไป เริ่มเลยบัดนี้ เสสังมังคลายาจ่ายน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
แต่หัวหมูมันต้มมาให้มันจะเอาฮ้อนอยู่เลย
ฮ้อน
โอ้ขาไพ่จะเป็นทายกัน
เป็นบรรยากาศ ไหว้ครับ เอ็น บี ที ครับ
ไป
เก็บบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศ
สาวๆหันมาหน่อย ใครพี่โอเจ้าอ่ะ
เก็บบรรยากาศครับ รับแตะเอียทุกคนมันหมานครับ ได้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  เก้าดอก ครับแหลมครับไดเวอร์ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแลนด์มาร์คของพี่ม่อนครับอันนี้ครับ อันนี้ก็ช่างรวยพี่เพิ่นดูแลเพิ่นเป็นคนก่อสร้างอยู่ทั้งเบิดครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมครับ บรรยากาศโดยรวมของแลนด์มาร์คนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เป็นพี่สาวที่น่ารักมากนะครับ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับถ่าย ไหว้ ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ หลังจากไหว้เสร็จพักผ่อน เตรียมเสบียงครับ
กางเกงสีขาว
เก็บผักบ่
จะอยากมาลูก บอกว่าจะเป็นชุดแดงนะแต่ห้องเป็นขาวมันก็ทำบุญปกติ
ไปไปไปงานแบบนี้งานนี้เรื่องมาโทษนิดเดียวนึงนะ
ที่เราบ้านเฮานะลายเหรอประมาณ
ติดปากเจ้าของ
ยี่สิบเท่า กินได้อยู่เด้อนี่ส้ม
ปึ้งปุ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 ้ง เนี่ยนะครับเก็บบรรยากาศไปได้เลยครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เก็บบรรยากาศการไหว้วันตรุษจีนครับซินเจียยุยี่ซินนี้ฮอใช้ครับ ร่ำรวยทุกคนนะครับ คนที่เข้า มาชมแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับตรุษจีนนี้ครับ
แป้ง เออชิคเก้นยิงชิคเก้นเนี่ยแป้ง โอ้โอ้โอ้ อุ้ย
แปดตาเข้ามารอบนี้แปดตา
เอ่อ
เอื้อเอื้อ
อันนี้จะมาได้ไหมครับเนี่ย
อ่ะ ปึ้งปึ้ง
ไออยากรู้ที่มาของอังเป่าวะ
อืม
ภาพเป็นมาของอังเป่าคือ มีผู้คนมาถ่ายอยู่ศาลใคร
ใส่จองของข้าว
ว่า ท่านเป่าแล้ววันนี้ทำไมสูจะว่ากันมาหลายหลายแต่วันนี้ก็ยังอังเป่าคนแห้งเลย ซึ่งลำพังลูกน้องก็ท่านเป่าก็หกคนแล้วอ้อมข้างอ้อมแอว
ตอนข้างก็แอลท่านเตาอีก อ่างมาก
นุ้ยชิคเก้นชิคเก้นไหน
สามสิบปีพี่จ้างกันพ่อแย่ เขาก็แพ้ไปเลย
เจียวเจียว เอา enemy นี่แป้ง enemy ปุ้งปุ้งตายดิปุ้งตายดิ ปุ้งตายเลย
เออไปเอากระเป๋าตังค์กับ กับเขาลูกได้ไหม
เออเออ เออแป๊บนึง
อันนี้อบ
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ หลังแลนด์มาร์คครับ แลนด์มาร์คพี่มนต์ครับ เอ็น บี ที ครับ อากาศดีแห้งครับ ลมเย็นสบายครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศไปแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องห้วยไร่ แฟมิลี่ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟครับ